เป็นเรื่องราวของเจ้าหนี้คนหนึ่งที่เขาออกมาโพสต์เอาไว้ใน Facebook พร้อมกับรูปของน้องหมา สาม ตัวพันธุ์ French Bulldog นะฮะ
อืม
เจ้าหนี้บอกว่านี่คือหมาของลูกหนี้ที่เอามาเหมือนจำนำไว้ เหมือนขัดดอก
เออ อา
ไม่มีเงินจ่ายแต่เอาหมามาให้แทน สาม ตัว
เออ แต่มันเป็นภาระเปล่า?
มันเป็นภาระสิ
เออเดี๋ยวนะเงิน
คือ คือคือ
เงินก็ไม่ให้เอาหมามาให้เลี้ยงอีกสามตัว
เงินไม่ให้ แถมเอาหมามาให้เลี้ยงอีก สาม ตัว
โอ้
แล้วเงินก็ไม่จ่ายสักทีเนี่ยนะครับสุดท้ายเลี้ยงไปเลี้ยงมา เอ้า ผูกพันซะงั้น เขาบอกว่าหมาเนี่ย มันก็มีมูลค่าอยู่แหละ เขาบอกประมาณสักเกือบแสนห้านะ
ครับ
สามตัวเนี่ย
อืม
ก็ตกตัวแล้วประมาณ ห้าหมื่น นะครับ
โอ้โฮ ไม่ หมาแพงขนาดนั้นเลยเหรอ French FrenchBulldog นี่แพงเหรอ?
แพงแพง แพงอ่าตัวนี้เขาบอกแพง
อ๋อ
เจ้าของเดิมก็คือฝั่งลูกหนี้นะครับ ผ่านไปหนึ่งปี
อืม
อยากจะเอาหมากลับไปดูเอง
อา แล้วยังไง?
ก็มาขอรับคืนครับ
ครับ
เอาหมากลับไปปุ๊บ เงินไม่คืน เงินที่ติดไว้ก็ยังไม่จ่าย <laughs> แต่เอาหมากลับไปแล้ว
อ้าว